ขี่แพะเลยนะครับไล่เลยโอ้โหเป็น พูดง่ายว่ามันเป็นผลงานอีกแล้วโอ้โหนะ ช่วงนี้ผลงานเข้ามารัวๆนะ นะ เราก็แสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ชนะใช่ไหม คุณโมบายนะครับสวัสดีคุณเอ็มโมบายด้วยนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับโอ้โห โดนเข้ามาแล้ว FC นะครับรายงานด่วนนะครับกินข้าวหรือยังเลยนะครับยังไม่ได้กินยังไม่อะไรเลยนะครับตอนนี้ รายงานก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ FC โอ้โห คุณระดานะครับสวัสดีครับผมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ ใครซะ โมบายนะใครโดนนะครับ <laughs> คุณสิริวิมลนะครับ ใครทอนะ ขี่แพะ เล็กไปต้องขี่ช้างใช่ไหม <laughs> คนแพ้ก็อาจจะไปขี่ช้างนะเอาพูดง่ายๆนะตอนเย็นอาจจะไปขี่ช้างเพื่อปลอบใจตัวเองอะนะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามนี่ ไล่เลยนะครับได้ท่าได้ทีนะครับขี่แพะลุยเลยนะครับ แพะก็หายไปด้วยโอ้โหเป็นไง โดนแล้ว รู้สึกว่าศาลจะตัดสินนะครับแล้วก็ให้ชดใช้นะครับ ให้ชดใช้ค่าเสียหายนะโอ้โห อาจจะเป็นหลายตังอยู่นะครับนะ โอ้ ก็เป็นอันว่า คดีนะครับหมิ่นประมาทนะครับแพ้นะครับ FC นะ <laughs> เราก็บอกเราเชียร์ทั้งคู่นะเชียร์ทั้งคู่นะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ พวกประโคมข่าวก็น่าดูเลยนะครับโอ้โหได้จังหวะนะตอนนี้ แต่อย่าลืมนะครับ FC ต่อไป มีแพ้มีชนะมันก็เป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องของการกีฬาละว่าง่ายๆนะ ยิ่งแม่นอกไส้ยิ่งสะใจว่างั้นเถอะ นะตอนนี้แม่นอกไส้นี่สะใจสุดขีด ใช่ครับผม จกนาแพ้ครับโอ้โหเป็นไง <laughs> แพ้อาจจะโดนหลายตังอยู่งานนี้นะครับ อาจจะโดนหลายตังอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรนะ งานนี้มันน่าจะ พูดง่ายๆว่า ฟางเส้นสุดท้ายน่าจะขาดแล้วล่ะ ฟางเส้นสุดท้ายน่าจะขาด นะ เพราะอะไรอ่ะ ต่อไปก็คือไม่มีญาติโยมแน่นอน บอกได้เลย ต่อไปก็คือไม่มีญาติโยม เปิดได้เปิดนะ ย้ำนะครับเปิดได้เปิด ความลับมีอะไรก็อัดออกมา <laughs> อัดออกมาโอ้โหนะ บอกแล้วว่าแพ้เนี่ยถ้าแพ้เนี่ยโอ้โหอะไรอะไรก็จะเกิดขึ้นแน่นอน FC อากาศร้อนไหมไม่ร้อนเลยอากาศหนาวเลยอากาศเย็นอยู่นะตอนนี้ คุณวันนะครับสวัสดีครับผมนะครับ ขาดเลย ใช่ไหมข่าวที่เก็บเอาไว้จะได้โผล่ออกมาสักทีใช่ครับผมนั่นแหละอันนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องการ ถูกไหม เพราะว่า เขาตัดสินเนี่ยเสียเงิน เยอะเลยนะแอดบอกเลยเสียเงินเยอะคราวนี้นะ เสียเงินเยอะ อย่างอื่นก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอก FC นะเต็มที่ก็ ค่าปรับอ่ะ ค่าปรับไปแพ้ก็คือค่าปรับก็จ่ายตังค์ แต่ที่อย่างอื่นเนี่ย FC นะครับ แต่ว่าโทษจำคงไม่มีนะ ไอเนี้ยมันเป็นหมิ่นประมาท นะก็ปรับกันไปทำการปรับกันไปก็ว่ากันไป แต่ต่อไปนี้นะครับ FC ได้บอกเลยนะครับต่อไปนี้ เข้มข้นแน่นอน ผ่อนไปแหละเดือนละ500เลยเอาอย่างนั้นเลยโอ้โหชาตินี้จะหมดไหมเนี่ย นะ ไม่ต้องกลัวนะครับงานนี้นี่เปิดออกมาแล้ว ต่อไปนี่ อะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นความลับนี่อาจจะโดนเปิดเผยแน่นอนนะต่อไปนะ โดนเปิดเผยแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ที่นะครับเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ปรับผ่อนให้ได้อยู่ผ่อนได้อยู่นะครับผ่อนได้ไม่รู้ว่าเขาผ่อนเท่าไหร่แหละนะครับ ให้เขาฟาดฟันกันดีแล้วใช่ไหมสะใจดี <laughs> ใช่นะ ใช่ครับผมแอดก็บอกแล้วเราเชียร์กันทั้งคู่แหละนะครับบอกตรงว่าเชียร์กันทั้งคู่ คุณมนตรีนะสวัสดีครับผมคุณอมรานะครับ กินข้าวหรือยังเลยนะครับตอนนี้นะครับแอดก็กำลังติดตามข่าวอยู่นะครับ ก็ สรุปได้เลยนะครับว่า จกนาแพ้แล้วนะครับแพ้ แพ้นี่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีสิทธิ์ลุกขึ้นมาสู้ได้นะไม่ใช่นะ มีสิทธิ์ลุกขึ้นมาสู้ได้อยู่ อันนี้แพ้นะแต่อันอื่นไม่ มันคงไม่แพ้หรอกนะครับ FC นะ โอ้โหนะครับ FC นะโอ้โหตอนนี้ฝั่งตรงข้ามนี่ได้ทีนี่ขี่ม้าขาวขึ้นมาเลยนะครับขย่มเลยนะกระทืบซ้ำเลย นะ ได้จังหวะกระทืบซ้ำเลยตอนนี้นี่รับอย่างเดียวจกนาช่วงนี้นะรับอย่างเดียว แต่แอดบอกได้เลยว่าต่อไปนี้นะครับความลับนี่อาจจะ ทะลุถุงแน่นอน คือ ถ้าพูดถึงเรื่องครอบครัวเขาอะ เขาควบคุมไม่ได้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว FC เขาควบคุมไม่ได้อยู่แล้ว ญาติพี่น้องฟาดฟันกันน่ะมันก็เป็นเรื่องปกติถูกไหมล่ะเพราะว่าเขาควบคุมไม่ได้มาแต่แรก ถ้าเขาจะควบคุมมันก็ต้องควบคุมมาแต่เด็กแต่น้อย ต้องว่ากันอย่างนั้นแต่มาถึงตอนนี้ไม่มีสิทธิ์แล้ว ต่างคนต่างมีความคิดของตัวเอง แยกกันออกมาแล้ว พูดง่ายว่าไร้ญาติขาดมิตร ว่ากันอย่างนั้น ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ ว่ากันอย่างนั้นนะครับตอนนี้ กรรมใช่ไหมใช่ครับผมกรรม <laughs> กรรมไม่แบเลยว่าง่ายๆเนี่ย เราไม่ได้มีดวดส่วนได้ส่วนเสียเลยเรื่องนี้แอดบอกเลย นะคุณฟาดฟันกันไป เราก็แค่ได้เข้าไปดูเฉยๆนะครับว่ามันจะเป็นยังไง แบบไหนใช่ไหมเราแค่ได้ดูแต่ที่เราเห็นก็คือนี่เลยนะครับ FC มันจบแล้วนะครับมันจบแล้ว แก้ได้ไหมไม่ได้นะครับ ผมอยากให้ไหลมันแพ้นะละ ความลับทุกอย่าง จะได้เปิดใช่ไหมใช่ครับผมนี่แหละต่อไปนี้ FC ดูดีๆกันแล้วกันนะครับ อะไรที่มันถือไว้เนี่ยมันเยอะมากอะไรเนี่ย พูดง่ายๆหลักฐานต่างๆที่มันถือไว้เนี่ย เดี๋ยวได้เห็นกันแน่ ถูกไหมเดี๋ยวได้เห็นกันแน่ ใช่ครับมันจบแล้วนะครับ ตามนั้นนะครับ สวัสดีครับนะคุณแดงนะ ที่ใครมีมันครับใช่ไหมคุณปัญญา คือตอนนี้นะครับก็เสียค่าปรับไปนะครับไม่ว่ากันก็เสียค่าปรับไป ก็ทุกคนก็ถล่มจกนากันโอ้โหนะครับ โดยเฉพาะ ผู้รู้กฎหมายนะครับนะ แล้วก็ปอปาตากลม <laughs> ถล่มแน่นอนนะครับโอ้ฟาดเลยนะครับได้จังหวะนะครับได้ที นะ เอาที่สบายใจนะครับ แต่ยังลืมนะก็เหมือน ฟางฟุตบอลเข้ากำแพงอะนะฟางฟุตบอลเข้ากำแพงฟางไปปุ้มก็เด้งกลับมาฟางไปปุ้มก็เด้งกลับมาอยู่แล้วยิ่งฟางแรงเท่าไหร่มันก็เด้งกลับมาเร็วเท่านั้น ใช่ทีใครทีมัน เขาเรียกว่าวันพระไม่มีหนเดียวนะบอกได้เลย มันมีวันโกนด้วย ใช่ครับผมกินไม่ได้นอนไม่หลับแน่นอนนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ FC นะแอดไม่รู้เหมือนกันว่า งานนี้ ก็คงจะน่าจะใช่แหละ ก็น่าจะใช่ เปลี่ยนผู้ทำงานนะครับเป็นไปได้ แต่ แอดบอกได้เลยงานนี้นะ <coughs> เท่ากับไปปลุกให้ตื่น นะเพราะเขาบอกว่าไม่มี เขาอาจจะได้เงินไปถูกไหมได้เงินไป ชิวๆได้เงินไปชิวๆคราวนี้ก็ อะไรแต่ คราวหน้า คราวหน้าเนี่ย FC คอยดูแล้วกัน นะ เรื่อง ที่ทางเรื่องอะไรเนี่ย ต่อไปก็ ตอนนี้เป็นโจทย์นะต่อไปก็จะเป็นจำเลย มันจะสลับกันไปสลับกันมานะ FC นะเป็นโจทย์มั่งเป็นจำเลยมั่งนะสลับกันไปสลับกันมาแต่คราวหน้าก็เปลี่ยนสถานะใหม่ ถูกต้องเปลี่ยนแน่นอนไม่ต้องกลัวหรอกตอนนี้แม่นอกไส้แค้นมากบอกตรง <laughs> แม่นอกไส้แค้น โอ้โหด่าพ่อแม่เสียเลยสาบแช่งอุตลุดอุตลาเลยตอนนี้นะครับ เพราะจงนาไปกล่าวหาเขาว่าเป็นฆาตกรนะครับ ไปกล่าวหาเขา นี่แหละ แม่นอกไส้ก็เลยแค้นนะครับโมโหใหญ่เมื่อคืนนี้โมโหเป็นฟืนเป็นไฟแค้นใหญ่เลยฟาดงวงฟาดงาไปทั่วเลยครับเนี่ย <laughs> ใช่ครับผมมีโอกาสเป็นไปได้นะครับดับเครื่องชนอาจจะเปิด หนักกว่าเดิมอีกเดี๋ยวคอยดูกันต่อไป FC นะเปิดหนักกว่าเดิมอีก เกี่ยวกับเรื่อง นะครับตุ๊กตานะครับเป็นไปได้สูงเลยนะ FC นะบอกเลยเป็นไปได้สูง เพราะว่าภายในครอบครัวเนี่ยเขาต้องรู้จักกันอยู่แล้วรู้เรื่องราวอะไรที่ดีกว่าคนภายนอกอยู่แล้ว FC ต่อไปนี้นะครับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ฟาดฟันกันชนิดว่า ฟันต่อฟันนะครับ เราก็อยากจะได้เห็นเหมือนกันนะครับคือพูดง่ายๆว่าไม่มีคำว่าถนอมน้ำใจกันอีกต่อไปแล้ว ฟาดได้ฟาดนะครับ จกนาเขาก็เหมือนอยู่ตามลำพังนั่นแหละนะอยู่ตามลำพังนั่นแหละ เขาก็สู้แบบถวายชีวิต แต่ถามว่าเขากลัวไหมเขาคงไม่กลัวหรอก เดี๋ยวยังไงเขาก็มีแม่แม่ FC เขานะครับ งานใหญ่ <laughs> รออยู่ใช่ไหมใช่ครับงานใหญ่รออยู่แน่นอน FC แน่ๆบอกได้เลยงานใหญ่รออยู่แน่นอน คุณ อย่าเพิ่งหัวเราะดังไปนะ อย่าเพิ่งหัวเราะดังไปงานใหญ่รออยู่แล้ว รออยู่ หัวเราะ ที่หลังเนี่ยมันยังไม่สิ้นสุดเนี่ยพูดง่ายๆยังไม่สิ้นสุดเนี่ย นิ่งไว้นะครับ ขอบคุณมากคุณชัยณรงค์นะครับนะสู้ๆ พี่ไหลเหรอ <laughs> คนที่ทำดี ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปแล้วกันนะอะไรคืออะไร เพราะว่าตอนนี้ แม่นอกไส้อาฆาตแล้ว มันอาฆาตแล้ว อาฆาตแล้วอันนี้เป็นแค่เบื้องต้นเฉยๆอาฆาตแล้วจะเล่น ทั้งครอบครัว นะมันบอกแล้วมันบอกจะเล่นทั้งครอบครัวถ้ามันได้โอกาสมันเล่นเลยว่างั้นโอ้โหเป็นไง คนมันอาฆาต เห็นไหม มันไม่ปล่อยวางมันอาฆาต <laughs> คือไปจี้จุดใจดำไง จี้จุดใจดำไงโอ้โหงานนี้นี่ FC เอ้ยนะครับ จี้จุดใจดำ ใช่ครับผมสร้างศัตรูรอบด้านให้คุณ ยายประพัฒน์นะครับ นี่แหละ FC นะค่อยๆดูกันต่อไปนะครับว่าใครจะเป็นยังไงนะครับ FC นะโอ้โหนะครับงานนี้นี่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับคราวนี้นะ สงครามนี้ใกล้จะบรรทุแล้วนะครับใกล้จะปะทุแล้วสงครามนี้นะ <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะปะทุแล้ว